วิธีดูคติข้างหน้าให้ตัวเอง เสียดายคนตายไม่ได้อ่าน ฉบับเกิดใหม่ในสวรรค์ งานเขียนโดย ดังตฤณ จัดทำโดย นิชมน ภูวพันธ์จิรโชค ถ้าคลี่เวลาในชีวิตออกมาเป็นเส้นตรงเพื่อย้อนทบทวนดูก่อนตาย คุณจะเห็นบางช่วงสว่างมากกว่ามืด บางช่วงมืดมากกว่าสว่าง หรืออาจสว่างจ้าแล้วกลับเป็นมืดมิดในช่วงต่อมา นาทีสุดท้ายก่อนสิ้นสุดชีวิตเท่านั้น ที่น้ำหนักของกรรมขาวและกรรมดำจะชิงชัยกันเองว่า จะส่งคุณไปมืดหรือสว่าง วิธีรู้เห็นอดีตและอนาคต ถ้าอยากเห็นผลของกรรมเก่าให้ส่องกระจกดู ดูดีหรือไม่ดีเพียงใดก็นั่นแหละผลของกรรมเก่า ถ้าอยากเห็นอนาคตชาติก็ให้สำรวจความคิดดู ชั่วดีอย่างไร นั่นแหละกรรมใหม่ที่ชาติหน้าจะต้องไปรับผล ตามธรรมชาติชีวิตในแต่ละชาติเหมือนห้องปิดห้องหนึ่ง แบ่งแยกตัวเองเป็นต่างหากจากห้องอื่นๆ เมื่อเข้ามาอยู่ในห้องใดห้องหนึ่ง คุณจะหลงลืมห้องอื่นที่ผ่านๆมาอย่างสนิท กับทั้งไม่สามารถเห็นทะลุถึงห้องข้างหน้าที่จะต้องเข้าไปอยู่เป็นลำดับถัดไปด้วย เว้นแต่ฝึกเพ่งทะลุกำแพง ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่อาศัยความพยายามของคนธรรมดา ใช้เวลานิดหน่อยก็สำเร็จกัน เอาแค่ถ้าเพ่งทะลุกำแพง เจาะห้องก่อนๆได้กันหมด ทุกคนย่อมรู้ตัวว่า เมื่อก่อนทำกรรมชั่วหรือกรรมดีไว้มาก จึงมาปรากฏผลดังที่เห็นในห้องนี้ และพอทุกคนรู้อย่างนั้น สังสารวัฏก็คงเสียสมดุล เพราะจะมีแต่คนทำบุญมุ่งสู่สวรรค์ ไม่มีใครทำชั่วให้ต้องตกนรกกันเลย ผิดหลักธรรมชาติที่มีสว่างต้องมีมืด มีสวรรค์ต้องมีนรกไว้คู่กัน เรื่องชาตินี้ชาติหน้านั้นมีอยู่สองทางที่คุณจะรู้จริงๆ รู้แน่ๆ หนทางแรกที่ชัดที่สุด คือคุณต้องเป็นหนึ่งในเกือบ 200,000 ศพจากรอบโลก แปรสภาพจากจิตวิญญาณแบบมนุษย์ให้กลายเป็นจิตวิญญาณอีกแบบหนึ่ง น่าเสียดายแค่วิธีนี้เป็นการเดินทางเที่ยวเดียว คุณจะไม่มีโอกาสกลับมาแก้ตัวใดๆได้อีก อีกหนทางหนึ่ง คือคุณต้องสร้างความสามารถในการเห็นอนาคตของตนเองขึ้นมาตั้งแต่ยังมีชีวิต ด้วยหนทางนี้ใช้จิตไปดูให้เห็นจึงมีโอกาสกลับมาแก้ตัว หรือปรับเปลี่ยนรากฐานของอนาคตเสียใหม่ให้เป็นดังใจปรารถนาได้ วิธีที่พระพุทธเจ้าค้นพบอดีตความเป็นมาของพระองค์เอง ที่มีคำว่าพุทธขึ้นมาได้ก็เพราะองค์พระศาสดาเป็นผู้ค้นพบความจริงที่มีความสลักสำคัญสูงสุด คือไม่ว่าเราจะรู้อะไรมากแค่ไหนแต่ละคนก็ถูกครอบไว้ด้วยความไม่รู้ที่ใหญ่กว่านั้นกันทั่วหน้า การไม่รู้ความจริงที่สำคัญที่สุดมีศัพท์เรียกโดยเฉพาะคืออวิชชาซึ่งแบ่งออกเป็น3ข้อได้แก่ 1. ไม่รู้ว่าตัวเองได้กายใจและชะตากรรมแบบนี้มาด้วยเหตุผลกลใด 2. ไม่รู้ว่าทำไมแต่ละคนถึงต่างกัน 3. ไม่รู้ว่าจะทำให้ใจไม่เป็นทุกข์เลยได้อย่างไร ครอบแก้วแห่งความมืด3ประการนี้ถ้าใครตีแตกได้ก็จะออกไปรับแสงสว่างเปลี่ยนจากไม่รู้ให้กลายเป็นรู้ขึ้นมาทันที วิธีที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ความจริงนั้น ท่านเริ่มจากการทำลายอวิชชาข้อแรกได้ก่อน นั่นคือรู้ว่าตัวเองมาเป็นอย่างนี้ด้วยเหตุผลกลใด ตัวเองของแต่ละคนก็คือกายใจนี้ พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาว่าการจะรู้ความจริงเกี่ยวกับกายใจก็ต้องเริ่มจากการมีสติเห็นความปรากฏของกายใจอันเป็นปัจจุบันให้ได้เสียก่อน ถ้ายังเห็นปัจจุบันของกายใจไม่ได้จะไปรู้อดีตคงไม่ถูก วิธีเริ่มทำความรู้จักกายของพระองค์ คือรับรู้ถึงการปรากฏของลมหายใจอย่างตรงไปตรงมา ว่าเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ยาวเดี๋ยวก็สั้น เฝ้ารู้อยู่จนกระทั่งลมหายใจสงบกายใจระงับความกวัดแกว่งเหลือแต่จิตที่สว่างโพลงพร้อมรู้พร้อมเห็นอะไรอะไรที่มากระทบจิตตามจริง ดุจเดียวกับแผ่นน้ำที่ถูกทำให้สงบราบคาบไม่ไหวติง ย่อมเห็นก้นสระได้ว่ามีอะไรอยู่บ้าง จิตอันนิ่งสงบปราศจากมลทินนั้น เมื่อย้อนระลึกก็ทราบได้ว่า กายใจเคยสร้างเหตุการณ์ใดไว้ ด้วยมือไม้ด้วยปากและด้วยใจคิด เมื่อค่อยๆถอยย้อนกลับไป ก่อนมาเข้าที่นั่งก่อนพยายามแสวงหาสัจธรรมก่อนจะอยู่ในวัยหนุ่มก่อนจะอยู่ในวัยเด็ก เรื่อยไปจนกระทั่งถึงเมื่อครั้งยังทรงแบบเบาะเป็นกุมารน้อย พระองค์ก็เห็นชัดหมดจด ระลึกได้ราวกับเพิ่งเกิดขึ้น จากนั้นพระองค์ก็ย้อนลึกไกลไปกว่านั้นได้อีกว่า ก่อนจะมีสภาพแบบเบาะพระองค์เคยทรงสภาพอยู่ในครรภ์แห่งพระมารดาซึ่งก็สามารถได้ยินได้ฟังกับทั้งรู้คิดรู้อ่านตั้งแต่นั้นแล้ว เพียงแต่จะไม่ใช่ประสบการณ์แบบมนุษย์ธรรมดาที่ลืมตาดูโลกได้ ทว่าเป็นอะไรอีกแบบหนึ่งที่มนุษย์ในครรภ์พึงทราบเฉพาะตน พ้นจากภาวะอยู่ในครรภ์พระมารดาพระพุทธองค์ระลึกได้ว่าเคยเป็นเทพยดาชั้นดุสิตผู้มีกำเนิดเทพด้วยกรรมหลักคือให้ทานด้วยใจปรารถนาอนุเคราะห์หมู่สัตว์ไม่มีประมาณ นั่นคือก่อนเกิดเป็นเทพยดาชั้นดุสิตท่านเคยเป็นพระเวสสันดรผู้สละได้แม้ดวงตาของตน ด้วยจิตอันทรงพลังสมาธิ พระองค์ย้อนระลึกกลับไปเรื่อยๆก็เห็นชาติก่อนหน้าอันเป็นต้นเหตุของภพชาติหนึ่งๆเรื่อยๆเช่นกัน กระทั่งนับได้เป็นอนันตชาติแล้ว ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะสืบไปถึงชาติแรกได้เลย ทุกชาติต้องมีกรรมอันสร้างไว้ก่อนเป็นเหตุบันดาลให้อุบัติขึ้นเสมอ ไม่มีชาติไหนที่บังเอิญได้ดีไม่มีชาติไหนที่บังเอิญตกยาก จะได้ดีหรือตกยากก็ด้วยบุญหรือบาปทั้งสิ้น หลังจากทำความรู้จักกับชีวิตของพระองค์เองว่ามีที่มาอย่างไร ก็เปลี่ยนไปมองสัตว์อื่นบ้าง พระองค์เล็งดูว่าสัตว์ทั้งหลายเท่าที่รู้จักว่าจะมีที่ไปอย่างไรด้วยกรรมที่พวกเขาและเธอทำกันอยู่ การดูนั้นก็ประมวลดูจากสภาพธรรมที่ปรากฏในห้วงมโนทวาร คือดูว่าวิธีคิดวิธีพูดและวิธีทำของแต่ละคน หนักไปในทางมนมืดจัดเป็นกรรมดำ หรือหนักไปในทางสว่างไสวจัดเป็นกรรมขาวอย่างไหนมากกว่ากัน การประมวลเกิดขึ้นที่จิต เพียงพระองค์ทราบว่าใครหนักไปทางมืดหรือทางสว่าง ก็ปรากฏนิมิตให้เห็นเองว่าเขาหรือเธอจะต้องลงไปเป็นสหายแห่งสัตว์นรกหรือลงไปเป็นสหายแห่งเดรัจฉานหรือลงไปเป็นสหายแห่งเปรตหรือกลับมาเป็นสหายแห่งมนุษย์หรือขึ้นไปเป็นสหายแห่งเทวดาหรือขึ้นไปเป็นสหายแห่งพรหม หลังจากสภาพธรรมตามภพภูมิหรือสภาวะที่เหมาะสมกับกรรมของเหล่าสัตว์ปรากฏต่อจิตของพระองค์ตรงตามจริงแล้ว ท่านจึงทราบว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เพราะคิดดีพูดดีทำดีไว้มากกว่าร้ายตอนตายน้ำหนักบุญจึงสว่างพอจะนำไปสู่แดนเกิดอันเป็นสุคติมีมนุษยโลกและเทวโลกเป็นอาทิ เพราะคิดร้ายพูดร้ายทำร้ายไว้มากกว่าดีตอนตายน้ำหนักบาปจึงมืดจนนำไปสู่แดนเกิดอันเป็นทุกขติ มีโลกเปรตโลกเดรัจฉานและโลกนรกเป็นที่สุด แต่แม้การได้ไปเกิดในที่ดีก็ไม่เป็นประกันความปลอดภัย และภพหรือสภาวะดีๆแม้วิเศษแค่ไหนก็มีอายุขัยจำกัด หมดแรงส่งไปให้สู่ความเป็นเช่นนั้นแล้วก็ต้องไปสู่ความเป็นอื่นต่อตามกรรม พระองค์ทรงประมวลดูแล้วค้นพบด้วยพระญาณอันแจ่มกระจ่างว่า สัตว์ทั้งหลายก่อบุญก่อบาปก็เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนส่วนใหญ่และสัตว์ทั้งหลายต่างสักแต่คิดสักแต่เชื่อกันไปด้วยอำนาจของอวิชชาว่า ทำบุญอาจมีผลแต่ทำบาปไม่เป็นไร ความไม่รู้จึงเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก กายใจในอดีตเคยมีอยู่ ในอดีตเราก็เคยทึกทักว่านั่นเท่านั้นที่เป็นเรา กายใจในอดีตแตกดับไป กลายมาเป็นกายใจปัจจุบันก็ทึกทักกันใหม่ว่าต้องนี่เท่านั้นที่เป็นเรา กายใจในปัจจุบันจะต้องแตกดับไปกลายเป็นกายใจในอนาคตอีกกี่ครั้งกี่หนก็จะยังคงตามไปทึกทักซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่รู้เลิกว่า ต้องนั่นเท่านั้นที่เป็นเรา จึงวนติดเวียนตายอยู่กับความไม่รู้ครั้งต่อครั้งชาติต่อชาติไปเรื่อยๆเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่อยู่ไม่รู้จบรู้สิ้น สิ่งที่น่าพรั่นพรึงคือเมื่อท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆ ไม่มีใครเลยที่จะหลีกเลี่ยงการร่วงหล่นลงต่ำ เพราะสังสารวัฏแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนี้เต็มไปด้วยหลุมพรางกับดักและขวากหนามให้ท้อที่จะทำดี พระองค์พิจารณาว่ากายใจนี้เองคือเหยื่อล่อให้หลงยึดมั่นสำคัญผิด ถ้าทำลายความสำคัญผิดในกายใจลงได้ ความยึดมั่นจะหายไป แล้วใจก็เป็นอิสระ รู้จักรสอันเยี่ยมคือการพ้นออกไป เพื่อเจออะไรใหม่เอี่ยมเป็นอมตะไม่แปรเปลี่ยนอีก พระองค์ทราบชัดในบัดนั้นว่า เหนือการเกิดตายมีจริง และสิ่งเดียวอันเป็นหนึ่งนั้นก็คือพระนิพพาน สรุปคือ อดีตคือรากความเป็นมาของปัจจุบัน ปัจจุบันคือรากความเป็นไปของอนาคต ฉะนั้นถ้าจิตมีคุณภาพดีจริงๆแล้วรู้จักปัจจุบันของตัวเองดีจริงๆ คุณก็สามารถสืบย้อนกลับไปหาอดีตและมองไกลไปเห็นอนาคตได้ตามปรารถนา